สวัสดีชาว FIFA Online 4ทุกคนครับ คลิปนี้ขอพาทุกคนมาพบกับ Next Field Update ครั้งที่ 7 ซึ่งจะมีการปรับ gameplay ตรงไหนบ้างไปดูกันครับ ก่อนหน้านี้ AI ของแนวรับในบางจังหวะดูจะแข็งแกร่งเกินไป หรือในบางครั้งก็นิ่งเกินไปเหมือนกัน ไม่ได้ตอบสนองอย่างเหมาะสม อาจจะเพราะมีปัจจัยอื่นมากดดันทำให้หลังจากการอัปเดต ความเร็วของ AI ในการพุ่งเข้าหาตัวมาร์คลดลงไปเล็กน้อย ซึ่งก็จะทำให้ทุกคนได้สนุกกับการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้น ถัดมาเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงบอลเพื่อให้การเล่นเกมรุกมีความคล่องแคล่วมากขึ้น เพราะได้มีการปรับในเรื่องของการตอบสนองและความเร็วในการเลี้ยงบอลทำให้จังหวะเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยงบอลทำได้ดีขึ้น ลดจังหวะที่ไม่จำเป็นในการจับบอลไป อีกทั้งแอนิเมชันในการเลี้ยงบอลแบบปกติ หรือจังหวะสปรินต์นั้นถูกยกระดับขึ้นเช่นกัน แล้วก็น่าจะทำให้สายเลี้ยงบอลสนุกกับความคล่องตัวที่มากขึ้น และจังหวะบุกที่รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม Quick Knock on Dribble เพื่อทำให้การแตะกระชากบอลทำได้ง่ายขึ้น เพราะใน patch ใหม่นี้คุณสามารถกดกระชากได้หลายแบบ กด E หรือปุ่มวิ่ง 2 ครั้ง จะเป็นการแตะบอลหนีแบบสั้นๆ แต่ถ้ากด 3 ครั้งจะเป็นการแตะให้บอลพุ่งเด้งหนีไปข้างหน้าไกลกว่าเดิม ซึ่งถ้านักเตะมีความเร็ว มี skill การเลี้ยงบอลที่ดี ก็จะยิ่งได้เปรียบในจังหวะนี้มากๆครับ อย่างที่ 4 เป็นเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับการส่งบอลแม้ว่าความแม่นยำในการส่งสั้นส่งไกลจะขึ้นอยู่กับตัวแปรหรือสถานการณ์หลายอย่าง แต่ก็ยังมีหลายครั้งที่ความแม่นยำในการส่งบอลในสถานการณ์ง่ายๆ ไม่เป็นที่น่าพอใจนัก ดังนั้นการอัปเดตในครั้งนี้ ความถี่ในการส่งบอลพลาด และระยะหรือน้ำหนักที่ขาดหายไปในการจ่ายจะลดลงไปครับ ก่อนหน้านี้การใช้โค้ชฝึกฝนในเกมรุก อย่างการแทรกซึมและเจาะหาช่องนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการเล่นเกมรุกในสไตล์อื่น ใน patch ใหม่นี้ได้มีการปรับลดประสิทธิภาพ และความเร็วของโค้ชทั้งสองอย่างนี้ลงเล็กน้อย ข้อที่ 6 คือการปรับความแม่นยำในการหม่งของกองหน้า ในจังหวะที่แย่งหม่งกันกลางอากาศให้ดีขึ้น การอัปเดตครั้งนี้ได้มีการเพิ่มความแม่นยำขึ้นทำให้ในจังหวะที่แย่งหม่งกับแนวรับฝ่ายตรงข้าม สามารถทำได้ดีขึ้น อ้างอิงจากค่าพลังที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ก่อนหน้านี้มีสถานการณ์ที่ผู้ตัดสินตัดสินไม่สมเหตุสมผล ยกตัวอย่างเช่น หากคุณชนกับผู้เล่นที่ยิงโดยใช้ปุ่มทิศทางจะไม่ถือว่าเป็นการฟาวล์ในกรณีนี้มีการปรับให้สมเหตุสมผลขึ้น รวมไปถึงบางครั้งที่มีการเข้าไปชนไปปะทะกัน และผู้ตัดสินไม่ได้เป่าก็จะมีการปรับปรุงเช่นกัน อีกตัวอย่างก็คือในบางครั้งที่เวลาเราไปสไลด์บอลโดยที่เราเข้าถึงบอลก่อน แต่ก็มักจะถูกเป่าฟาวล์อยู่ดีทำให้หลายคนมักหลีกเลี่ยงการเข้าปะทะด้วยการสไลด์ หลังจากการอัปเดตในจังหวะนี้ก็มีการพัฒนาให้เป่าได้แม่นยำขึ้นเช่นกันครับ อย่างสุดท้ายคือการพัฒนาจังหวะที่แนวรับวิ่งตามตัวทะลุช่อง หลายครั้งครับกองหลังมักจะหยุดชะงักไป เวลาตามตัววิ่งทะลุช่องทำให้ผิดพลาดในการประกบตัว จนนำไปสู่การเสียประตู จังหวะนี้ถูกปรับแก้ไขให้ดีขึ้นเช่นกันในการอัปเดตครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Next Field อัปเดตครั้งที่ 7 ซึ่งทุกคนก็สามารถพบกับการอัปเดตครั้งใหญ่นี้ได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online 4 ครับ